ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง FA Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสู่ยุคทองของสงครามโลกครั้งที่ 2 กับหนึ่งในเครื่องบินที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน นั่นก็คือ Boeing B-17 Flying Fortress เครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดหนักที่ได้รับสมญานามว่า ป้อมปราการบินเพราะความแข็งแกร่งทนทานและสมรรถนะที่น่าทึ่งเกินกว่าจะเชื่อได้ว่าสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1930 กว่าเครื่องบินลำนี้ไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์ของพลังอากาศสหรัฐเท่านั้น แต่ยังเป็นหนึ่งในตำนานที่สร้างชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างแท้จริง Boeing B-17 เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด 4 เครื่องยนต์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจระยะไกล สามารถบรรทุกระเบิดได้มากถึงประมาณ 8,000 ปอนด์หรือราว 3,600 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเยอะมากในยุคนั้นตัวเครื่องบินมีขนาดใหญ่ความยาวประมาณ 22 เมตร ปีกกว้างถึง 31 เมตร และมีน้ำหนักตอนบินเต็มที่ราว 30 ตันโครงสร้างภายนอกเป็นโลหะทั้งลำ ทำให้มันแข็งแรงและทนต่อการโจมตีจากศัตรูได้อย่างเหลือเชื่อ มีหลายครั้งที่ B-17 ถูกยิงจนพรุนแต่ก็ยังบินกลับฐานได้อย่างปลอดภัย ด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ไร R1820 ไซโคลนทั้ง 4 เครื่องให้กำลังขับเครื่องละประมาณ 1,200 แรงม้าทำให้ B-17 สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ราว 462 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งอาจดูไม่เร็วเท่าเครื่องบินรบยุคใหม่ แต่สำหรับเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดนี้ถือว่าเร็วมากในช่วงเวลานั้น ระยะทางการบินสูงสุดประมาณ 3,200 กิโลเมตร และสามารถบินได้สูงถึง 35,000 ฟุตด้วยระบบอัดอากาศที่ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้แม้ในระดับความสูงมาก สิ่งที่ทำให้ B-17 โดดเด่นเหนือคู่แข่งคือความทนทาน เครื่องบินหลายลำในประวัติศาสตร์กลับฐานพร้อมลูกกระสุนกว่า 500 รูแต่ยังคงบินได้อย่างมั่นคงลูกเรือมักพูดกันว่าเครื่องนี้เหมือนจะไม่มีวันตก เพราะแม้แต่เมื่อเครื่องยนต์ดับไปหนึ่งหรือสองเครื่อง มันก็ยังสามารถบินกลับได้ด้วยกำลังที่เหลือ ภายในเครื่องมีลูกเรือ 10 คนทำหน้าที่หลากหลาย ตั้งแต่กัปตัน นักบินร่วมวิศวกรการบินนักยิงปืนด้านบนด้านล่าง และท้ายเครื่องรวมถึงผู้ปล่อยระเบิดซึ่งทุกตำแหน่งต้องประสานงานกันอย่างแม่นยำ โดยเฉพาะในช่วงที่เจอกับการโจมตีของเครื่องบินข้าศึกจากลัฟวัฟเฟของเยอรมัน B-17 มีปืนกลขนาด 0.50 คาลิเบอร์มากถึง 13 กระบอกติดตั้งรอบลำเพื่อป้องกันจากทุกทิศทาง ในช่วงสงคราม B-17 ถูกใช้ในภารกิจโจมตีระยะไกลเหนือยุโรปเหนือ โดยเฉพาะการทิ้งระเบิดเมืองสำคัญของเยอรมัน เช่นเบอร์ลินฮัมบูร์กและแฟรงก์เฟิร์ตภารกิจหลายครั้งต้องเผชิญกับการต่อต้านอย่างหนัก แต่ด้วยความแข็งแรงและความกล้าหาญของนักบิน มันจึงกลายเป็นตำนานของกองทัพอากาศสหรัฐ พูดถึงเรื่องราคากันบ้างในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 ราคาหนึ่งลำของ B-17 อยู่ที่ประมาณ 138,000 ดอลลาร์สหรัฐซึ่งถ้าคิดเป็นค่าเงินปัจจุบันจะอยู่ที่ราว 4.5 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 160 ล้านบาทไทยซึ่งถือว่าไม่แพงเมื่อเทียบกับขนาดและสมรรถนะในเวลานั้น ปัจจุบันเครื่องที่ยังเหลืออยู่มักถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ หรือเป็นเครื่องโชว์ในงานแสดงการบิน โดยราคาของเครื่องที่ยังสามารถบินได้จะพุ่งสูงถึง 3-5 ล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับสภาพและความสมบูรณ์ เมื่อเทียบกับเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นใหม่ในยุคปัจจุบัน เช่น B-52 Stratofortress หรือ B-2 Spirit แน่นอนว่าเทคโนโลยีและอาวุธต่างกันคนละโลก แต่สิ่งที่ B-17 ทำได้ดีที่สุดคือการเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความเสียสละและจิตวิญญาณของนักบินที่กล้าหาญ มันไม่ได้มีระบบเรดาร์หรือเครื่องนำทางทันสมัยเหมือนปัจจุบัน ทุกภารกิจต้องอาศัยการคำนวณด้วยมือและการมองด้วยตาเปล่า เสียงเครื่องยนต์ทั้ง 4 ตัวของ B-17 มีเอกลักษณ์อย่างมากเป็นเสียงคำรามต่ำๆที่ก้องไปทั่วสนามบินตอนเครื่องกำลังทะยานขึ้น เสียงนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งชัยชนะในยุคนั้น ทุกครั้งที่มันขึ้นบินมันไม่เพียงแต่บรรทุกระเบิดแต่ยังบรรทุกความหวังของชาติไปด้วย ในด้านการบังคับเครื่องนี้ไม่ได้ง่ายเหมือนเครื่องบินยุคใหม่ นักบินต้องใช้แรงและความแม่นยำสูงมาก โดยเฉพาะเวลาบินในสภาพอากาศแปรปรวนหรือขณะถูกยิง การลงจอดก็ท้าทายไม่แพ้กันเพราะน้ำหนักของมันมาก แต่ความสมดุลของปีกและแรงขับที่สม่ำเสมอช่วยให้มันควบคุมได้มั่นคงกว่าเครื่องรุ่นอื่นในยุคเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีรุ่นย่อยของ B-17 อีกหลายแบบเช่น B-17E B-17F และ B-17G ซึ่งรุ่นสุดท้ายถือว่าเป็นรุ่นที่สมบูรณ์ที่สุด มีการเสริมเกราะเพิ่มอาวุธ และปรับปรุงระบบอากาศพลศาสตร์ให้ดีขึ้น โดย B-17G คือรุ่นที่มีชื่อเสียงที่สุดและถูกสร้างมากที่สุดกว่า 8,600 ลำ